สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวจอที่ผมซื้อมาเองครับ นั่นคือตัวจอ LG ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ สี่ร้อย บี นั่นเอง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วล่ะเนาะว่ามันเป็นจอทำงาน สมัยก่อนเนี่ยรุ่น สี่ร้อย บี มันจะเป็นจอที่เฮิร์ตไม่สูงเนาะเฮิร์ตอยู่ประมาณ หกสิบ ไล่มาเป็น เจ็ดสิบห้า ณ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขาเป็น หนึ่งร้อย เฮิร์ตแล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้มาเยอะเนาะ เจ็ดสิบห้า หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรเงี้ยใช้มาหมดแล้ว ผมบอกเลยนะว่าสำหรับตัวผมนะ ซื้อจอมาเนี่ยหลักๆเลยนะ เน้นในเรื่องของการทำงานทำงานใน Mac เป็นหลัก แล้วก็ Mac ของผมมันจะเป็น MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว ซึ่งหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอแบบโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะก็มันไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบตลอดเวลามันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ Adaptive ทีเนี้ยเรามีงบที่มันไม่ได้เยอะมาก เราก็อยากได้จอที่มันไซส์ขนาดใหญ่ ไซส์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมาวางมองแล้วสบายตาไม่ต้องมาเพ่งใกล้จอมากอะไรเงี้ยนั่งไกลๆก็มองมองเห็นเนาะเวลาเราไปดูที่ร้านเนาะอันนี้ผมผมบอกก่อนนะผมซื้อจากอ่า เจ บี เนาะโอ้โห มันก็มีจอเรียงกันเต็มไปหมดเลยไซส์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วบ้าง ยี่สิบสี่ นิ้วบ้าง ก็ไปสะดุดตัวนี้นะครับเพราะว่าพอมันเทียบเปิดวิดีโอไฟล์วิดีโอเดียวกันเนี่ยจอ LG เป็นรุ่นที่จอสีสดอิ่มที่สุดเลยในบรรดาทุกตัวแสดงสีผลได้ดีที่สุดในราคานี้ ต้องบอกก่อนผมจัดมาในราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาที่ดีมาก โอเคล่ะ มันเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็จริงครับ แต่ว่าความละเอียดเขาเนี่ยไม่ได้สูงนะ ความละเอียดแค่ Full เอช ดี Full เอช ดี เนี่ยถ้าเราซีเรียสเนาะนั่งใกล้ๆแล้วมันเห็นเม็ดพิกเซลเนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปเป็น สอง เค สำหรับผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานแล้วต้องมานั่งใกล้จอขนาดนั้นก็นั่งทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งแล้วก็ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่ได้ซีเรียสว่าจอจะต้องเป็น สอง เค เพราะว่าผมชอบลักษณะความละเอียดจอที่ประมาณนี้เพราะว่าเราเวลาเราปรับใน Mac เนาะเราปรับความละเอียดสูงตัวหนังสือทุกอย่างไอคอนไอคอนมันจะเล็กไปหมดเลยโอเคล่ะมันได้เล็กมันเล็กลงเพราะว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นเนาะมันได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าลักษณะงานของผมเนี่ยยี่สิบเจ็ดนิ้วมันก็ใหญ่อยู่แล้วไงพอเราเลือกเป็น Full เอช ดี ไอคอนมันก็ใหญ่ทำให้เราอ่านอะไรมองเห็นง่ายเราไม่ได้นั่งใกล้มากเพราะฉะนั้นเรื่องของเม็ดพิกเซลผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดตรงนี้แล้วในงบราคาที่มันไม่ได้สูงเวอร์จนเกินไปอ่ะแล้วเฮิร์ตก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเฮิร์ตมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอดีพอดีไม่ได้น้อยไปไม่ได้มากไปใช้งานได้ดีสิ่งที่เขาแถมมาให้ในกล่องผมแกะกล่องปุ๊บก็จะมีจอจอนะครับแล้วก็มีตัวขาขาที่เป็นขาเล็กๆสอดไปด้านหลังเนาะมันจะเป็นเดือยเป็นเดือยกิ๊บดึงสอดเข้าไปปุ๊บมันก็จะดังกึ๊บนะครับมันก็จะเป็นการล็อกแต่ถ้าเราต้องการปลดล็อกก็กดเดือยตรงกลางลงนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับซึ่งไอตัวคอตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกส่วนฐานนะตัวฐานเนี่ยก็ให้มาเป็นฐานแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาสายทำงานก็จะชอบขาแบบนี้เพราะมันดูมินิมอลดีสอดเข้าไปที่ตัวแขนนะครับแล้วก็หมุนด้วยบานพับให้เราหมุนด้วยมือได้ก็เป็นน็อตนั่นแหละนะในยุคนี้ก็คือทำแบบนี้มันค่อนข้างง่ายและเหมือนตัวติดกับตัวฐานกล้องเลยอย่างนั้นเลยส่วนตัวจอเนี่ยด้วยที่เขาเป็นขนาดไซส์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมันมีความกว้างความยาวความสูงของมันในระดับหนึ่งอยู่แล้วฐานเตี้ยไปไหมสำหรับผมนะเตี้ยไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปเท่ากับพวกรุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว ยังอยู่ในระดับสายตาที่โอเค อยู่ในในระดับที่โอเคอยู่ ใช้งานได้โอเคอยู่ คิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเนี่ยเล็งๆไว้แล้วล่ะว่าจะซื้อขาจับจอมาสักตัวหนึ่งที่มียี่ห้อดีๆหน่อย มี hub ด้วยคือสามารถเชื่อมต่อกับตัว Mac ได้อะไรเงี้ยแบบผ่าน Type C เส้นเดียวอะไรก็ว่าไป ในกล่องก็จะแถมตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ แล้วก็มีตัว อะแดปเตอร์ก็จะเป็นหัวแบบ ดี ซี อะแดปเตอร์อันเล็กๆนะครับหัว ดี ซี ธรรมดาเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากจอมันมันไม่ได้เป็นจอ gaming ที่ต้องกินพลังงานอะไรสูงมากมาย มันเป็นจอเน้นเรื่องของการทำงาน ชนิดจอตัวนี้นะเขาจะเป็น Panel ไอ พี เอส นะ rate ราคานี้นะครับคือในส่วนตัวผมนะ ไอ พี เอส มันมีหลายเกรดหลายราคามากเลยในท้องตลาด LG เป็น ไอ พี เอส ตัวหนึ่งที่ดีมากๆ เป็นอันดับต้นๆใน rate ราคาที่ใกล้กันนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของ LG เขาอัตรา refresh rate หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์คือใช้ทำงานทั่วไปสบายๆ ปัดเมาส์ตัดต่อคลิปวิดีโอ แต่ถ้าถามว่าเล่นเกมได้ไหม มันก็พอเล่นเกมได้นะ แต่ผมไม่ได้เน้นเอามาเล่นเกมไง ค่า response time ของเขาก็อยู่ที่ ห้า millisec รองรับเป็น adaptive sync เอ เอ็ม ดี FreeSync นั่นเอง พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มี วี จี เอ สามจุดห้า แล้วก็พอร์ต ดี ซี ตรงนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเพียงพอต่อการใช้งาน รู VESA mount ด้านหลังขนาด ร้อยคูณร้อย น้ำหนักตัวจอก็จะอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ กิโลก็ประมาณปัดกลมๆก็เกือบเกือบสี่โล รูปทรงธรรมดาธรรมดาสี่เหลี่ยมสิ่งที่ชอบเลยนะ คือตัวจอเขาเนี่ยขอบจอด้านในขอบจอดำอ่ะไม่ได้หนามาก จอแบรนด์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าถ้าเป็นจอจีนก็จะขอบหนากว่านี้ ตัวแต่ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดี แต่ก็ต้องยอมรับอีกแหละเนาะว่าถ้าเป็นจอจีนอาจจะได้เฮิร์ตจอที่สูงกว่านี้ อาจจะได้แผงจอเป็น วี เอ หรือว่างานประกอบก็อาจจะใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับด้วยนะว่าเรื่องของสีที่เขาจูนมา หรือว่าตัวแผงจอเนี่ยความอิ่มของสีเนี่ยผมลองเทียบหลาย ๆ ตัวแล้วนะ LG แลดูแบบ option น้อยก็จริงนะ แต่พอไปดูกันหน้างานจริง ๆ อ่ะจอของ LG ดันให้สีที่อิ่มกว่าชาวบ้านเขาเสมอต้องยอมรับเนาะคือผมก็ใช้จอมาค่อนข้างเยอะ แน่นอนจอเป็นจอด้านนะ เป็นจอ anti-glare ก็มันเน้นทำงานอะเนาะลดแบบแสงสะท้อนต่างๆนานานะครับการตั้งค่าไม่ได้ยากเลย ปัดขวาก็เป็นการเพิ่มลดเสียงในช่องตัว สามจุดห้า เวลาเราต่อหูฟังหรือเราต่อลำโพงนะครับอ่าปัดซ้ายลดเสียง ปัดขวาเพิ่มเสียงนะครับแต่ถ้าเรากดตรงกลางก็จะเป็นเข้า Quick Menu เนาะตำแหน่งบนก็จะเป็น power off ฝั่งซ้ายก็จะเป็น input เนาะว่าเราเชื่อมผ่านช่องทางไหน วี จี เอ หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเมนูด้านขวาที่เป็นตัว setting ก็จะเป็นเมนูรวมทั้งหมดเลย ก็จะมีทั้ง brightness contrast ทั่วไป แล้วก็มี input ก็เลือกช่องได้ มี picture นะก็เลือกเป็น preset ได้ แล้วก็ตัวพวก game adjust ต่างๆนานา adaptive sync ต่างๆนานา แล้วก็มีเลือก general พวกภาษาพวก information หรือว่า smart energy saving ต่างๆนานา ตรงเนี้ยคือมันไม่ได้ปรับอะไรได้เยอะ เพราะว่าจอไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรแบบมากมายขนาดนั้นก็ปรับได้คร่าวๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้ลองทดสอบนะก็คือผมต่อจอ sync กับตัว Mac เนาะผ่านตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเวลาเราใช้งานครับ สังเกตว่าเดิมๆ ค่า default เดิมมันจะมาเป็น custom เนาะจากโรงงาน ซึ่งสีมันจะไม่ตรงกับหน้าจอของ Mac แต่พอผมปรับ preset ไปเป็น photo แล้วพอลองมาดู เฮ้ย สีสัน ใกล้เคียงกับจอ Mac มากๆ แยกแทบไม่ออกเลยนะครับ สีสันเดียวกันเลย นั่นหมายความว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เครื่อง calibrate ก็ได้ ก็คือใช้ preset เนี้ยที่เขาทำมาให้เนี่ย แล้วใช้กับ Mac แทน Mac ได้เลยอ่ะ คือสีมันใกล้เคียงกันมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นหนึ่งก็ได้นะครับ ของตัว preset ของ LG เขาที่เขาทำมานะแล้วมันใกล้เคียงกับจอ Mac มากเลยทีเดียว คือลองดูได้คือผมอะใช้เวลาแยกสายตาอยู่นานนานเออ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะทำได้ ก็เป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างประทับใจกับจอตัวนี้ที่ซื้อมาเออมันก็คุ้มนะ ใช้กับจอ Mac ได้สบายๆ เอาจริงๆ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเนาะในการใช้งานจอระดับนี้อยู่แล้วเนาะจอ LG คือเรารู้ๆอยู่แล้วเนาะว่าเขาเก่งในเรื่องของการทำจอ แต่ไม่ว่าจะเป็นจอทีวีจอคอม แต่ว่าผมค่อนข้างให้ให้เครดิตกับในเรื่องของจอคอมเนาะโอเคละเข้าใจคือ option มันไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับราคาถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆค่ายจีนเนี่ยโอ้โหเขาเน้นไปในทางของการเล่นเกม แต่คือผมสายทำงานไงแล้วสายทำงานเลยอยากได้จอที่มันแบบงบเรามีจำกัดเนาะทำงานได้ด้วย แล้วก็อยากได้เฮิร์ตจอที่มันโอเคด้วย แล้วก็อยากได้สีที่ panel จอที่มันแบบโอเคอะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายทำงานเนาะเราก็จะนึกถึงจอ Dell ใช่ปะแต่ว่าจอ Dell อะถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วมันราคามันพุ่งไงมันไม่มีหรอก สามพัน มันจะพุ่งไปประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็ถือว่ามารีวิวให้ดูแล้วกัน ส่วนหนึ่งก็คือไม่มีใครทำรีวิวด้วยไง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคน ถามว่าอะไรที่ผมไม่ชอบบ้าง ไม่มีลำโพง ซึ่งไม่มีลำโพงอันนี้ไม่ได้ซีเรียสหรอกตัดทิ้งไปได้ คือไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ลำโพงของจออยู่แล้วเสียงมันไม่ค่อยดี เรื่องของขาเวลาเราใช้อ่ะด้วยที่จอมันขนาดใหญ่อ่ะเนี่ยเราขยับโต๊ะนิดเดียวเนี่ยจอมันโยก เห็นปะมันจะโยกง่าย มันจะ มันจะ มันจะส่ายง่าย ถือว่าเป็นข้อติเล็กๆน้อยๆแล้วกัน มันแก้ได้โดยการซื้อขาจับจอมาตรงนี้นะ เดี๋ยวผมสั่งขาจับจอมาแล้วผมรีวิวขาจับจอให้ด้วย อาจจะเป็นขาจับจอที่ไม่ได้เน้นราคาประหยัดมาก ก็ราคาจะสูงหน่อย เพราะว่าเราก็อยากให้มันจบใน station เดียว อยากให้ต่อกับ Mac ได้โดยที่มันไม่มีสายต่อพะรุงพะรังอะไรมากมาย คือผมไม่เป็นคนที่ไม่ชอบโต๊ะที่มันรกอะประมาณนี้นะสำหรับตัวจอ LG ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ สี่ร้อย บี ก็ถ้าใครสนใจหรือใครมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้ หรือถ้าใครสนใจจอ LG เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและตัวจอ LG ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ สี่ร้อย บี ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ